สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับครัวสไตล์แป้งนะคะ วันนี้ค่ะ แป้งจะมาทำเมนู แกงเหลืองมะละกอกุ้งนะคะ หรือว่าแกงส้มใต้นั่นเองค่ะ ที่แป้งพาทำเมนูนี้นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆใน fanpage นะคะ ขอมาให้แป้งทำแกงเหลือง อยากชมคลิปแกงเหลืองของแป้งนะคะ พร้อมเคล็ดลับน้ำแกงเหลืองนะคะ ให้เหลืองสดสวยนะคะว่าใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ วันนี้อันดับแรกนั่นก็คือพริกแกงเหลืองค่ะ ในพริกแกงเหลืองนี้นะคะ แป้งก็จะใส่กะปิ ใส่ขมิ้นใต้นะคะ กระเทียมนิดหน่อย หอมแดง แล้วก็พริกแห้งเม็ดเล็ก และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือพริกกะเหรี่ยงนะคะ เม็ดเล็กๆสีสวยๆนะคะ ให้เราเลือกสีสวยๆมา จะช่วยทำให้น้ำแกงของเรานะคะ มีสีเหลืองสวยนะคะ นี่ เดี๋ยวแป้งจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกุ้งค่ะ ถ้าไม่ชอบทานกุ้งสามารถเปลี่ยนเป็นปลานิลปลากระพงตามใจชอบได้นะคะ มะละกอค่ะ ฝานๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำอย่างนี้นะคะ ต่อไปน้ำมะขามเปียกค่ะ นี่ แป้งคั้นกับน้ำอุ่นเลยนะคะ ก็จะข้นๆอย่างนี้เลย แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ แกงส้มใต้นะคะ จะต้องใส่มะขามเปียกกับมะนาวคู่กันนะคะ เพื่อที่จะให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นค่ะ น้ำปลาค่ะ และน้ำตาลปี๊บค่ะ นิดหน่อย มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ อันดับแรกแป้งก็จะต้มน้ำนะคะ ให้เดือดอย่างนี้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แป้งก็จะใส่พริกแกงเหลืองค่ะลงไป ก็จะคนให้พริกแกงเหลืองนะคะ ละลายกับน้ำดีนะคะ น่าจะประมาณนี้ก็ได้ นี่นะคะ เราจะค่อยๆคนนะคะ ให้พริกแกงนะคะ ละลายกับน้ำดีอย่างนี้เลย ละลายเข้ากันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แป้งก็จะใส่มะละกอค่ะลงไป แป้งก็จะต้มนะคะ ให้มะละกอเริ่มสุก และเมื่อมะละกอเริ่มสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้มะละกอของแป้งก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เมื่อสุกแล้วเนื้อเขาก็จะใสๆหน่อยแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ แป้งจะเริ่มการปรุงรสนะคะ โดยการใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ สองช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกนี่ก็ขึ้นอยู่แต่ละที่นะคะ ว่าเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย แป้งจะใส่น้ำปลาค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อแต่งรสชาติให้กลมกล่อม แต่ถ้าเป็นของใต้แท้ๆนี่คือเขาจะไม่ใส่น้ำตาลปี๊บเลยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบ้านนะคะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือน้ำมะนาวค่ะ ใส่นะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นนะคะเราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้นะคะให้เราชิมรสให้ได้ตามใจชอบเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้แป้งปรุงรสได้ถูกใจแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ แป้งก็จะใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ เราก็จะรอให้กุ้งนะคะ เริ่มสุก เมื่อกุ้งสุกแล้วเราก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้แกงเหลืองมะละกอกุ้งของแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สีเหลืองหน้าตาน่าทานมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ แป้งก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เป็น fanpage ของครัวสไตล์แป้งนะคะ ถ้าต้องการให้แป้งทำเมนูไหนหรือว่าอยากแนะนำเมนูใหม่ๆนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ ทั้ง fanpage แล้วก็ทาง YouTube นะคะงั้นคลิปนี้แป้งต้องไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวสไตล์แป้งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย